เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เฮ้ยจัดอะ
ธรรมดาแหละครับน้องๆใส่ยูบาย
อย่ามายืมตังกูกินข้าวละกัน
เอ็กไลท์มันดีมาก
คุณอย่ามายืมตัง
ๆในธนาคารผมมีสิบสิบล้าน
โอเค ผมจะรอวันที่คุณไม่มีตังค์จะซื้อของกินข้าว
ไม่มี
แล้วคุณต้องบากหน้ามาเอาตังค์ผม
รอเลยปีวันนั้นแน่นอน
อีกไม่กี่วันหรอกกูเชื่อเลย
เดือนหนึ่ง
หมดบัญชีแล้วน่ะที่เสียไปน่ะ บอกแล้วเก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้ก็ยังจะเอา
เออนี่
โอ้โหหมงใหม่ โคตรเห่อเลยไอ้เหี้ยไหนกุญแจมันอ๋อเชื่อสับสนทุกทีเลยกุญแจแม่งเหมือนกัน
เดี๋ยวเข้าไปรถพังอีก
กูเสียบ บี เอ็ม เข้าไปแล้ว
ไปยูเทิร์นตรงนู้นได้
ฮะ
ไปยูเทิร์นตรงนู้นได้
ยูเทิร์นตรงไหน นี่ไงยูเทิร์นตรงนี้แล้วกลับมึงตามเถอะ
เนี่ยใส่ยางสองร้อยแล้วรถสูงตัดเลย
ไป โอ้โหเฮ้ย หมวกมันเข้ากับสีรถมันว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยหมวกนี้แม่งสวยว่ะพอออกแดดปุ๊บ โคตรหล่อ แต่ว่ามันหน้ามันหน้ามันไส้มันเห่อะไปหน่อย อะไร กูน่ะมันไส้ชิบหาย มันทิ้งหมวกใบเก่าเลยอะ เอ จี วี นี่ฮะรถมันต้องซ่อมอีกหลายอย่างแต่มันไม่เอาตังค์ไปซ่อม มันเอาตังค์ไปซื้อหมวก สุดยอด มันซื้อนะมันไม่ได้สปอนเซอร์หรือว่าได้ฟรีได้อะไร มันซื้อราคามาสองหมื่นสองพันห้าร้อย ก็ลองมาซื้อได้ชูพาวเวอร์ แต่แม่งเหอะจัดวันนี้ต้อง มันต้องชวนออกไปหาอะไรแดกอีกแน่นอน ตอนกลางคืนนะน่าจะออกไป ลั่นแอคหมวกใหม่ คือต้องเรียกรวมกลุ่มอะเพื่อมาดูหมวกมันอะคอยดูนะ ดูจากทรงแล้ว โอ้โห กูอยากถีบหน้ามันจริงๆเลย คนนั้นตีน เฮ้ย โคตรแรงเลยโอ้โหยางโคตรหนึบ โอ้โห ยางโคตรดี ตอนนี้ทั้ง ทั้งแก๊งผมทุกคนนะ ใส่ X-Lite แทบทุกคนเลยทุกคนแล้วอ่ะเหลือแต่ไอเบลไอเบลมันติด เอ จี วี ฮะมันก็เลย มันชิน เอ จี วี ไปแล้วมั้ง มันก็เลยใส่ เอ จี วี ซะ แต่พวกผม X-Lite X-Lite กันหมดทุกคนละใช้ดีอะหมวก X-Lite แถมลายสวยด้วยผมว่า เมื่อก่อนมันจะมีแค่ เอ จี วี อย่างเดียวนะที่ลายสวยๆแต่ว่าตอนนี้คือผมว่าลาย X-Lite มันโคตรสวยแถมมีสปอยเลอร์แบบเท่ๆด้วย เมื่อก่อนมันไม่มีไง ตอนผมเล่นแรกๆอ่ะ มันไม่มันไม่มีสปอยเลอร์ แต่เดี๋ยวนี้มีละเฟี้ยวๆเลย อือหือ แอคจังอ่ะ <laughs> ไม่พูดไม่จาซะด้วย เดี๋ยวรถเริ่มร้อนแล้ว อยากต่อยหน้ามึงเลย ฮะ โอ้โห ทางนู้นฝนตกอะ ตายแล้ว เป็นหวัดแน่นอน ตอนมาร้อนร้อนจัดๆตอนกลับฝนตกเนี่ย หมวกผมกับหมวกเก่าไอพีให้ที่ร้านส่งไปให้นะเขามีบริการส่ง ก็เลยโอ้โหแบกไม่ไหว โอ้โหเย้ โอ้ยโดนฝนแน่นอน โอ้ย โอ้โห โอ้กลับตอนเย็นๆรถติดซะด้วย เนี่ย ขึ้นโคตรไว เละแน่นอน ไอพี่อยู่ไหนวะเนี่ย แอคจัด อยู่ๆเสียตังค์เป็นหมื่น อย่างที่ อยู่ๆก็จะเอาหมวกขึ้นมาด้วยพอผมมาซื้อปุ๊บมันจะเอาด้วย เป็นไงล่ะ ตังค์ในบัญชีมันมีอยู่สองหมื่นกว่าบาท จ่ายไปสองหมื่นกว่า หมด แล้วเดี๋ยวตังค์แดกไม่มีก็ดูนะ ลำบากกูอีก เหมือนเลี้ยงลูกอ่ะที่หาย โอ้โห ร้อนเว้ย ใจจริงๆก็อยากให้ มาลองกันนะ X-Lite จริงๆจริงๆไม่ต้องซื้อตัวท็อปมันก็ได้ตัวท็อปมันสองหมื่นกว่า ลองซื้อตัว เอ็น หกห้า อย่างเงี้ย ราคาหกเจ็ดพันอย่างเงี้ยลายสวยๆโอ้โหแค่นั้นก็ใช้ดีแล้วผมมีอยู่ใบนึงด้วยเอาให้เมียใช้ แม่งใช้โคตรดีเลย แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปนะมันไม่ใช่คาร์บอน ซื้อให้คนซ้อนอะไรเงี้ย ผมว่าแจ่มอยู่ราคาไม่แรงด้วย อ้า ไม่ร้อนแต่ฝนจะตก ชิบหายแล้วไง ร้อนร้อน เดี๋ยวว่าจะพา คันนี้ไปขึ้นไดโน่ดูว่าได้กี่ม้าเดี๋ยวรอชมกัน แต่ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าได้ขึ้นก็ดี ไม่ได้ขึ้นก็อด อะไรนะ อ๋อ น้ำน้ำดัน
หยุดไหม
หยด เดี๋ยวไปพี่เจมดู เนี่ย แทนที่คุณจะเอาตังค์ที่ซื้อหมวกนะ มาต้มรถเนี่ยมีน้ำตกด้วย
หาเฉยๆ
รุ่น rsv4 รุ่นน้ำตก
มันโซ่มันแตก
อ่า ฮะโอ้โหกว่าจะหลุดจากนรกมาได้ พระเจ้า ไปลองเทสแรงม้ากันดู ไม่รู้จะได้ขึ้นหรือเปล่านะไม่รู้มีรถเปล่าไม่ได้นัดพี่ลุงไว้ด้วย ฝนตกแล้ว บ้าจริงเชียว โอ้โหตกหนักด้วย เฮียแล้วไง ไปก่อนนะวันนี้ต้องปิดกล้องก่อน ให้ตายเถอะ